เศรษฐกิจพอเพียงเด้อบัด มีผักมีพืชสวนครัว มีผักมีพืชสวนครัวเราไม่ต้องกลัวว่าจะขาดสนปลูกว่าให้ซื่นกะมนปลูกไว้ให้ซื่นกะมนปลูกไว้แก่จนไว้ข้างรั้วบ้านเราจะต้องการในทันท่วงทีไม่ต้องไปซื้อไปหาไม่ต้องไปซื้อไปหาประหยัดเงินตาไว้ละดีค่ะตะไคร้ควรมีพีกปากสีและบูรพา ตาเผานั่นนาไปซื้อไปหาเข้ามาทำไม ปลูกลัวกินได้เราจะสดใสมีวิตามินเราจะสดใสมีวิตามิน
ด้วยหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงแห่งองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ได้พระราชทานเป็นแนวทางการดำเนินชีวิตให้แก่พสกนิกร วันนี้ชาวบ้านหนองอึ่งได้น้อมนำไปปฏิบัติด้วยความซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น
โครงการพัฒนาพื้นที่บริเวณหนองอึ่งเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดยโสธรเนี่ยเป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระดำริในสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารนะฮะสืบเนื่องจากเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถและก็สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมารได้เสด็จพระดำเนินทรงเยี่ยมราษฎร ที่ประสบอุทกภัยซ้ำซากในท้องที่ตำบลค้อเหนืออำเภอเมืองจังหวัดยโสธรนะ
โลกมืดมนเพียงใดหัวใจยังครามเกรง
สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชได้ทรงมีพระดำริในสามประเด็นหลักๆนะครับในเรื่องหนึ่งเนี่ยเป็นเรื่องของการพัฒนาขุดลอกหนองอึ่งเพื่อเป็นแหล่งน้ำทำการเกษตรและขยายพันธุ์ปลา สองเป็นเรื่องการพัฒนา สภาพพื้นที่โดยปลูกต้นไม้หญ้าแฝกป้องกันการชะล้างพังทลายของดิน สามเป็นเรื่องการฟื้นฟูสภาพป่าดูรอบหนองอึ่งเนี่ยเพื่อให้คนอยู่กับป่าได้อย่างเกื้อกูลกัน ในการนี้เนี่ยสมเด็จพระนางเจ้าทรงมีพระราชสวนีให้กับส่วนราชการในการช่วยเหลือดูแลเรื่องปากท้องของราษฎร ให้อยู่ดีกินดีขึ้นนะ
ไปกระทำความดีให้มีจิตโสภา สร้างแต่ความเมตตาหาความสุขสันต์ไป
ครับสภาพป่าดงมัน สามพันหก ไร่เนี่ยเนื่องจากว่าราษฎรมีพื้นที่ถือครองเป็นที่นาลุ่มไม่มีที่สวนที่ไร่ก็ ราษฎรได้บุกรุกขึ้นมาทำสวนทำไร่ในพื้นที่สาธารณประโยชน์เนี่ย ก็ทำให้เกิดสภาพป่าได้เสื่อมโทรมไป ปัจจุบันเนื่องจากว่าสภาพ ดินได้ถูกทำลายดินทรายจัดนะก็ได้ปล่อยทิ้งร้าง ให้เป็นไร่ร้างไปซึ่งการดำเนินโครงการก็เข้ามาฟื้นฟูสภาพป่าแทนทดแทนขึ้นมาครับ แนวพระดำริของสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชนะครับประเด็นที่หนึ่งเรื่องการพัฒนาขุดลอกหนองอึ่งเพื่อให้เป็นแหล่งน้ำทำการเกษตรและขยายพันธุ์ปลาตรงนี้ได้สมบูรณ์แล้วนะฮะ เรื่องของการปลูกต้นไม้หญ้าแฝกโดยรอบหนองอึ่ง เพื่อป้องกันการชะล้างพังทลายของดินก็ได้สมบูรณ์ไปแล้วนะเรื่องของการฟื้นฟูสภาพป่าเพื่อให้คนอยู่กับป่าได้อย่างเกื้อกูลกันตอนนี้เราก็ได้มีการอนุรักษ์และก็การฟื้นฟูเนี่ยสมบูรณ์ไป เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะเรื่องของการส่งเสริมอาชีพตามแนวพระราชดำริสมเด็จพระนางเจ้าก็ ที่ประสบผลสำเร็จอย่างเป็นรูปธรรมก็คือเรื่องการส่งเสริมการแปรรูปอาหารจากป่า โดยส่งเสริมการดำเนินการโดยสหกรณ์การเกษตรในโครงการบริเวณหนองอึ่งเนี่ยนำของป่ามาแปรรูปเพื่อเพิ่มมูลค่าก็ ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ แมลงก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เป็นผลผลิตที่รองจากจากเห็ดตรงนี้นะ เดือนกุมภาเดือนมีนาจะเป็นการเก็บไข่มดแดงนะ ประมาณเดือนเมษาหรือต้นพฤษภานี่จะเป็นเก็บพวกจีนูนนะปีหนึ่งปีหนึ่งก็มูลค่าหลายหลายแสนบาทเหมือนกันกรณีของไข่มดแดงกับแมลงนะ ผลิตภัณฑ์เครื่องหมายการค้าวนาทิพย์โอท็อปชุมชนคนรักษาป่าตัวนี้เนี่ยปัจจุบันในเรื่องการของการการตลาดเนี่ยมีการ ประชาสัมพันธ์กันอย่างแพร่หลายนะทางเว็บไซต์อะไรก็สามารถที่จะสืบค้นข้อมูลได้นะตามเว็บไซต์ต่างๆการ จำหน่ายเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นร้านอาหารที่สามารถรับซื้อโดยตรงจากจากทางโรงงานแล้วก็ ถ้าเป็นผู้ซื้อทั่วไปเนี่ยก็สามารถสั่งออเดอร์สินค้าลักษณะอย่างน้อยประมาณหนึ่งโหลหรือหนึ่งกล่องเนี่ยเราก็จะส่ง โดยราคาคิดเฉพาะราคาหน้าโรงงานและบวกค่าขนส่งไป ก็ใช้ช่องทางนี้เป็นการกระจายไปเรื่อยแล้วก็การจัดเทศกาลในห้วงวันสำคัญต่างๆ ในการดำเนินงานเนี่ยถ้าเราไม่มีแนวทางหรือไม่มีไม่มีกรอบในการดำเนินงานก็จะขาดการการดำเนินงานไม่เป็นรูปธรรมนะซึ่งในโครงการพระดำริทุกโครงการก็จะนำหลักการทรงงานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมามาเป็นแนวทางปฏิบัติด้วยนะครับ ถ้าเป็นท่านป่าไม้เราก็จะนำน้อมนำแนวพระดำริเรื่องการปลูกป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่างปลูกป่าไม่ต้องปลูก แล้วก็ปลูกป่าในใจคนเนี่ยมามาเป็นหลักทฤษฎีในการพัฒนากิจกรรมเข้ามาดำเนินงานครับก็จะมีผลสำเร็จก็เรื่องการปลูกเชื้อเห็ดในกล้าไม้ยางนาหรือว่าการส่งเสริมอาชีพเรื่องการแปรรูปอาหารจากป่าชุมชนตรงนี้ครับก็เป็นเป็นผลผลสำเร็จของกิจกรรมที่ เกิดจากการนำแนวพระดำริมามาประยุกต์ในการดำเนินงานครับผม ก็ขอให้พระองค์ทรงพระเจริญมีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงอยู่เป็นพึ่งผลของปวงชนชาวไทย อย่างยาวนานครับผม ก็ตามที่พระองค์ท่านได้ทรงอุทิศตนเพื่อประโยชน์สุขของราษฎร ประเทศไทยประชาชนชาวไทยแล้วเนี่ย ปัจจุบันนี้ทุกหน่วยงานราชการนะครับทุกภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นส่วนราชการหรือว่าภาคเอกชนรวมถึงประชาชนเนี่ยก็ได้น้อมนำแนวพระดำริพระองค์ท่านมาเป็นแนวทางในการปฏิบัติงานอย่างกว้างขวางครับก็ถือว่าเป็นสิ่งพระองค์ท่านที่ทรงศึกษาและคิดค้นทรงตรากตรำมาเพื่อชาวบ้านเพื่อประชาชนเนี่ย ก็ได้มีการนำมาขยายผลมาปฏิบัติงานอย่างกว้างขวางคิดว่าพระองค์ท่าน คงจะมีความสุขกับการได้อุทิศตนเพื่อจะช่วยเหลือราษฎรครับผม
พบกับองค์ความรู้ด้านต่างๆ ทั้งการเมือง การปกครอง เศรษฐกิจสังคม ชุมชน และสุขภาวะ ได้ในรายการ สถาบันพระปกเกล้าเพื่อสังคมสันติสุข วันจันทร์ นำไปสู่การพูดคุยเกี่ยวกับชุมชนตัวอย่างที่หลากหลาย ในรายการชุมชนสันติสุข วันอังคาร รู้จักตัวเอง รู้จักโรค รู้จักหมอ กับรายการสุขกาย สุขใจ กับแพทยสภา วันพุธ รับรู้เรื่องราวเศรษฐกิจไทย เศรษฐกิจอาเซียน เศรษฐกิจโลก กับรายการข้ามกระแสเศรษฐกิจ วันพฤหัสบดี ร่วมสำนึกดี คิดดี กับรายการสำนึกพลเมือง วันศุกร์ ร่วมส่งเสริมและสร้างสรรค์สังคมให้น่าอยู่ กับรายการเฉลี่ยสุข สถาบันพระปกเกล้าเพื่อสังคมสันติสุขทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที
แม้จะเป็นพื้นที่ประสบภัยพิบัติ แต่ด้วยพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถและสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชที่ได้มีพระราชดำริให้แนวทางการแก้ไข จึงทำให้ชาวบ้านหนองอึ่งมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นมาโดยตลอด
โลกจะ
ก่อนที่จะมีโครงการก็พื้นที่ ส่วนนี้ ที่นาที่ลุ่มนะครับ ก็เป็นพื้นที่ปากแม่น้ำ เป็นศพแม่น้ำระหว่างแม่น้ำยังกับแม่น้ำชีนะครับไหลมาบรรจบกัน ทำให้พื้นที่แถวนี้ ยามเวลาหน้าน้ำนะครับน้ำท่วมครับ เขาเรียกว่าท่วมซ้ำซากหลายๆปีติดต่อกันการทำมาหากินก็ลำบาก ชาวบ้านก็ ค่อนข้างขัดสนไม่ค่อยมีอาหารการกินหายากพูดง่าย
ต่างน่าชื่นเอาไว้ยอมใจด้วยเพลง ยายนึกกลัวหวาดเกรงยิ้มสู้ คนเป็นคนจะจน
ถือว่าป่าแห่งนี้เปลี่ยนแปลงไปอย่างมากมายเลยครับเมื่อก่อนนี้เป็นป่าเสื่อมโทรมนะครับ พื้นที่เป็นทรายจัดต้นไม้ก็ไม่ค่อยเยอะนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือชาวบ้าน บุกรุกแผ้วถางทำสวนแตง หลังจากที่พระองค์ท่านเสด็จทางเจ้าหน้าที่ก็มาทำความเข้าใจขอคืนพื้นที่ ปลูกป่า ทุกวันนี้ก็ป่าก็อุดมสมบูรณ์ขึ้นนะครับ มีของป่าเกิดขึ้นมากมายทั้งแมลงทั้งเห็ดต่างๆครับชาวบ้านก็อาศัยช่วงที่น้ำท่วมนะครับ ขึ้นเก็บหาของป่า ทั้งทำเป็นอาหารแล้วก็ ขายด้วยครับ
คนเป็นคนจะจน หรือมี
อาชีพหลักชาวบ้านนอกเหนือจากทำนา แล้วก็มาแหย่ไข่มดแดง แหย่ไข่มดแดงพอเป็นอาชีพเสริม พอพ่อได้อยากพอได้อยากได้กิน เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานสืบมาแต่ แต่พ่อแต่แม่มาพาทำพาเฮ็ดมาตลอด
สร้างแต่ความเมตตาหาความสุขสันต์ไป จะสบความ
มาทุกวันนี้ก็เพิ่นมามีสหกรณ์ทำสหกรณ์เฮ็ดเห็ด อัดกระป๋องอัดเห็ดกระป๋องอัดไข่มดแดงแม่เป้งขายก็ขายดีคนก็นิยม ส่งออกขายออกไป <laughs> ต่างจังหวัดก็มี ที่บ้านก็ซื้อกันกิน ถ้าเป็นไข่มันก็อร่อยไม่มีส้มไม่มีรสส้มอร่อยเหมือนยำยำเหมือนเรายำเนี่ย ถ้าเป็นแม่เป้งนะก็มีรสส้มส้ม รสส้มส้มบ้างแกงส้มใส่ปลาช่อนก็ได้ ใส่เห็ดก็ได้ ไข่ก็เอามายำแกงใส่ปลาก็ได้
ไปก็ทำความดีให้มีจิตโสภา
มดแดงมันอยู่ต้นกระยอมต้นยางต้นยางนาต้นกระถินนรงก็มี มีอยู่ ต้นจาน มีอยู่หลายอยู่ทุกต้นแหละไม่ไม่อยู่แต่ต้นไผ่ต้นไผ่ก็บางครั้งก็อยู่
ฝากแต่ยิ้มสู้ไปแล้วใจชื่นบาน ฝากแต่ยิ้มสู้ไปแล้วใจชื่นบาน
พระราชินีกับ เจ้าฟ้าทรายออกมาเยี่ยม บ้านคำน้ำสร้าง แล้วก็มามีโครงการต่อมาก็ ตั้งโครงการขึ้นให้ หัวหน้าโครงการเลย มาพาสร้างโรงงานอัดเห็ดกระป๋อง ให้กลุ่มอาชีพ มาทำอัดเห็ดกระป๋อง มีอาจารย์มาสอน อัด กระป๋อง อัดเห็ดอัดกระป๋องอัดเห็ดปวก เห็ดปวกเห็ดเพาะ ไข่มดแดง เลย ตั้งแต่พศ สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ จนกระทั่งถึงพศ สี่เจ็ดเออไม่ใช่ห้าเจ็ด <laughs> หลง <laughs> จนป่านนี้ก็ว่ารู้สึกว่าดีขึ้น มีอาชีพ <laughs> มีรายได้นอกเหนือจากทำนาชาวบ้านรู้สึกว่าดีขึ้น รู้สึกดีใจภูมิใจ แต่ท่านได้มาโปรด ให้ชาวบ้านมีรายได้ อยู่ดีกินดี มีอาชีพเสริม พออยู่พอกินเศรษฐกิจพอเพียง <laughs> ไม่เคย <laughs> เคยไปรับอยู่ห่าง บ่ได้ไปถึงจักเที่ย แต่ผัดมาเฮ็ดงานอยู่นี่ว่าสิหัวหน้าโครงการว่าสิให้ไปฟ้อนต้อนรับเพิ่นก็ไปฝึกเล่นละครแย่ไข่มดแดงเฮ็ดหลายเที่ยวหลายรอบบัดผลสุดท้ายเพิ่นก็บ่มาก็เลยบ่ได้ไปต้อนรับเพิ่นจักเที่ย ขึ้นก็โพกกว่าไปหาแย่ไข่มดแดงมดแดงเกาะแข้งเกาะขาเกาะเสื้อเกาะผ้านิ้งหน่องนิ้งหน่อง <laughs> มดแดงก็แข้งเกาะขา <laughs> ไหวหน่องนิ้งน้อยเหี่ยหมดแล้ว หกหมดหกหมดหกหมดขึ้นโคโพกกว่าไปหาแย่ไข่มดแดงมดแดงเกาะแข้งเกาะขาเกาะเสื้อเกาะผ้านิ้งหน่องนิ้งหน่อง <laughs>
พบกับองค์ความรู้ด้านต่างๆ ทั้งการเมือง การปกครอง เศรษฐกิจสังคม ชุมชน และสุขภาวะ ได้ในรายการสถาบันพระปกเกล้าเพื่อสังคมสันติสุข วันจันทร์นำไปสู่การพูดคุยเกี่ยวกับชุมชนตัวอย่างที่หลากหลาย ในรายการชุมชนสันติสุข วันอังคาร รู้จักตัวเอง รู้จักโรค รู้จักหมอ กับรายการสุขกายสุขใจกับแพทยสภา วันพุธ รับรู้เรื่องราวเศรษฐกิจไทย เศรษฐกิจอาเซียน เศรษฐกิจโลก กับรายการข้ามกระแสเศรษฐกิจ วันพฤหัสบดี ร่วมสำนึกดี คิดดีกับรายการสำนึกพลเมือง วันศุกร์ ร่วมส่งเสริมและสร้างสรรค์สังคมให้น่าอยู่ กับรายการเฉลี่ยสุข สถาบันพระปกเกล้าเพื่อสังคมสันติสุขทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที
จากอาหารพื้นบ้าน บวกกับการผลิตที่ได้มาตรฐาน นำไปสู่ผลิตภัณฑ์ที่สร้างรายได้ สร้างชื่อให้แก่ชาวบ้าน ยกระดับความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
โลกจะสุขสบาย
เมื่อเกษตรกร เอาไข่มดแดงมาขาย เราจะคัดเลือก ไข่มดแดง เอา ให้มันได้มาตรฐาน แล้วก็ไข่ใหญ่ๆไข่เล็กๆเราไม่เอา เราคัดเลือกเสร็จแล้วเราก็เอาเป็นเอาไปนึ่งในซึ้ง ให้จับเวลา สิบห้า นาที นี่ที่คัดแล้วเรียกแล้วให้เอามานึ่งค่ะ
ยอมใจ
มาเทลงนึ่ง
โลกมืดมนเพียงใดหัวใจอย่าครามเกรง ตั้งหน้าชื่นเอา
นึ่งสิบห้านาทีค่ะ แล้วก็เอาออก
ยายนึกกลัวหวาดเกรงยิ้มสู้ คนเป็นคนจะจน หรือมี ร้ายหรือดีคงมี
ใส่กระป๋องนะคะ
อย่ามุ่งมานมาพา ลบหลู่ ยิ้มและไม่ใจสู้หมู่มวล
น้ำหนักสองร้อยกรัมค่ะ
ไปกระทำความดีให้มีจิตโสภา
พอเสร็จแล้วเราก็มานำใส่น้ำเกลือ
ตาหาความสุขสันต์ไป จะสบความ
น้ำเกลือกิโลหนึ่งต่อเกลือสิบห้ากรัม ให้มันเดือดก่อนค่ะร้อยองศาถึงเอาเกลือใส่
ชื่นบาน
ก็ขึ้นมาสั่งค่ะได้สามร้อยห้าสิบกรัมค่ะ เสร็จแล้วเราก็เอาไปนึ่งนึ่งไล่ไล่อากาศค่ะ แล้วก็จับเวลาสิบห้านาทีค่ะ ห้านาทีผ่านไปแล้วก็ เอาไปตีพอเสร็จค่ะ ปิดฝาค่ะ
คนเป็นคนจะจน หรือมี ร้ายหรือดีคงมีหวังอยู่ อย่ามุ่งมานมาพา ลบหลู่ ยิ้มและไม่ใจสู้หมู่มวลเพศภัย ไปกระทำความดีให้มีจิตโส
แล้วก็เราก็จะเอาใส่หม้อค่ะหม้อนึ่งความดัน
ตาหาความสุขสันต์ไป จะสบความสุขสันต์สำคัญที่ใจ เฝ้าแต่ยิ้มสู้ไปแล้วใจชื่นบาน เฮ้ย เฝ้าแต่ยิ้มสู้ไปแล้วใจชื่นบานโอ้ เฝ้าแต่ยิ้มสู้ไปแล้วใจชื่นบาน
<laughs>
ส่วนตัวก็น้อมนำเอา ปรัชญาของพระองค์ท่านนะครับเศรษฐกิจพอเพียงครับ ไปใช้กับชีวิตประจำวันนะครับในเรื่องของการทำมาหากิน ในครอบครัวนะครับ เรื่องของการลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ต่างๆครับ ก็ของเราก็มีพูดง่ายว่ามีการมีศูนย์เรียนรู้มีการอบรม ก็ ปีปีหนึ่งก็อบรมกันหลายๆครั้งหลายๆโครงการนะครับเราก็จะหยิบยกเอา ตัว เรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงมาพูดมา อธิบายให้พี่น้องเราเข้าใจพี่น้องก็เริ่ม ความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะครับบางบางคนบางท่านก็ทำตาม แต่ว่าบางบางท่านก็อาจจะยังไม่ไม่ไม่เข้ายังไม่ ยังเข้าถึงได้น้อยอยู่ยังไม่ทันได้ แต่ว่าส่วนใหญ่ก็ถือว่า มีการเจริญเจริญรอยตามในส่วนนี้แหละครับความคาดหวังในชีวิตการทำงานก็คือชาวบ้านอยู่ดีกินดีนะครับ กินอิ่มนอนอุ่นแล้วก็ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ คือให้ต่างคนต่างทำมาหากินอยู่กันแบบพี่แบบฉันพี่ฉันน้องชุมชนเราให้มันเกิดแบบเหมือนสมัยก่อนนะครับเช้าส่งแกงแลงส่งป่นนะครับคือการ แบ่งปันกัน ถ้าทำกับข้าวก็ทำหม้อใหญ่ๆแล้วก็แบ่งให้บ้านนั้นบ้านนี้นะครับอยากเห็นพี่น้องของเรากลับเอาใช้ชีวิตแบบอย่างเดิมกลับคืนมาครับ
ด้วยพระมหากรุณาธิคุณอันใหญ่หลวงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ และสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช ที่ได้ทรงห่วงใยพสกนิกรของพระองค์ ออกเดินทางเยี่ยมเยียน แม้จะอยู่ห่างไกลสักเพียงใด ก็ไม่ทรงย่อท้อ เพียงเพื่อได้ดูแลทุกสุขของประชาชน ขจัดทุกข์ สร้างความสุขอันยั่งยืน ด้วยหลักเศรษฐกิจพอเพียง
โลกจะสุขสบายนั้นเป็นได้หลายทาง ต้องหลบสิ่งกีดขวางหนทางให้พ้นไป จะสบความสุขสันต์สำคัญที่ใจ สุขและทุกข์อย่างไรเพราะใจตนเอง ฝ่าลุทางชีวิตต้องคิดเฝ้ายอมใจ โลกมืดมนเพียงใดหัวใจอย่าครามเกรง ตั้งหน้าชื่นเอาไว้ยอมใจด้วยเพลง ยายนึกกลัวหวาดเกรงยิ้มสู้ คนเป็นคนจะจนหรือมี ร้ายหรือดีคงมีหวังอยู่ อย่ามองมานมาพานลบหลู่ ยิ้มและไม่ใจสู้หมู่มวลเพศภัย